โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับนี่วันนี้ผมจะมารีวิว Mod Elemental Sword นะครับนี่ก็ใช่ปะไม่รู้อ่านผิด <laughs> อ่านถูกปะไม่รู้เนี่ยอยู่ฝั่งไหนวะนี่ครับฝั่งนี้ครับนี่ก็นี่ครับจะเป็นดาบนะครับนี่เดี๋ยวผมสอนวิธีการ craft ก่อนเลยครับโอเคนี่ครับอันนี้จะเป็นดาบไฟครับก็ต้องมีนี่ stick หนึ่งอันแล้วก็นี่ flint and steel steel โอเคก็กด craft เลยครับนี่ก็จะได้ดาบไฟมาครับโอเคมาดูครับความสามารถเป็นยังไงนี่ครับก็นี่มีสัตว์ใช่ไหมเราไปตีมันก็มีไฟครับฟูร้อนในครับร้อนในอุ้ยไม่เห็นมีเนื้อวะนี่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับนี่พ่นไฟได้พลังรุนแรงมาก <laughs> พลังรุนแรงมากครับนี่แกะยังต้องร้อนครับโอเคโลกร้อนนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา spawn มาปล่อยดีกว่า spawn อะไรดี pig ซอมบี้มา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 โอเคนี่ครับก็นี่เอาพี่ปล่อย pig ซอมบี้ดีกว่าเนาะเฮ้ยลืมเปิดโอเคนี่ทดสอบครับยอฟูนี่ดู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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งร้อนนะดีแต่รู้สึกว่า pig ซอมบี้โดนไฟไม่เป็นไรเนาะเออลืมไปนี่ครับก็ทำให้ปล่อยไฟได้ครับนี่มาลองดูครับเอ้ยดาบต่อไปครับมาดาบต่อไปดาบไฟใช่ไหมนี่ดาบไฟที่มันยังไงอะมันดียังไงวะ Fire Sword อันนี้ก็ lava sword ครับดาบลาวาไม่ใช่ดาบไฟเนาะนี่ก็นี่ครับนี่มันก็ความสามารถคล้ายๆกันครับดูหน้าตามี lava drift ด้วยใช่ป่ะนี่ครับความสามารถมันคือแบบนี้ครับจุดพลุครับตายเอาไม่ตายวะนี่ครับจุดพลุฟูตายจ้าโอเคเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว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 มาอยากบินได้ไหมบินไปเลยเอ้าทำไมฝั่งนู้นไม่บินวะนี่ครับอือแบบนี้แบบนี้เจอแบบนี้นี่ครับแบบเนี้ยโอเคต่อไปก็ดาบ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 นี่ดาบลมครับ <laughs> ดาบลม <laughs> ดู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 นี่ Air Sword ก็ craft เลยครับมี stick หนึ่งอันกระจกสองอันนะครับโอเคนี่ก็จะได้ Air Sword นะเอ้ย Air Sword โอ้ยอ่านผิดทุกรอบเลยโอ้ยอย่าเพิ่งว่าผมนะครับอ่าผมอ่านผิดไปนิดนึง Air Sword Air Sword อือหือโอเคก็ที่จริงอะผมเคยรีวิวไปตอน ศูนย์จุดหนึ่งสอง แล้วเอออ่านผิดจังเลยแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกครับเออเลยก็ต้องปรับตัวหน่อย <laughs> โอเคมาดาบนี้ครับ Air Sword ดี ไอ Air Sword โอ้ยดู มา นี่ครับ Air Sword ก็เป็นแบบนี้ครับ ตี อุ้ยชิบหายแล้ว มันมอง ทำไงดี ทำไงดี เนี่ยครับ เนี่ยมันจะทำให้บินได้ครับ แบบนี้ แล้วก็ปล่อยครับ ทิ้ง ทิ้ง แบบนี้ครับ นี่ อุ้ย แม่งมาเป็นขบวนเลย เอานี่ไปกิน ฟู ไม่ตายด้วย มันไม่กลัวไฟนี่ว่า มันทนไฟ โอ้โห ถึกเหรอ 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 อืม รู้งี้ไม่น่าตีเลย โอเค แอร์ก็คงจะรู้สึกไปแล้วนะครับ อ่า เอ้ย รู้แล้วว่ามันความสามารถยังไงครับ โอเค ลองมา Storm บ้างครับ Storm Sword อืม อ่านผิดอีกแล้ว นี่ครับ ก็คือเอาเหล็กแปดอันนะครับ นี่ แล้วก็ดาบ Air Sword หนึ่งอัน โอเค นี่ครับ นี่ Storm Sword โอเค มาอีกรอบครับ อันตัวเดียวพอ นี่ ก็ดูความสามารถมานะครับ ฟึบ เอา ความสามารถมันอะไรวะ แป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยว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  แบบนี้ป่ะ อ๋อ เหมือนกันครับ รู้สึกว่าจะสูงกว่านะ อันเนี้ย โอ้โห ตกทีเดียวตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนไหน มาเยอะๆ มา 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 มาเยอะๆ มา มานี่ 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 เอาตาย เดี๋ยวฟู อู้ปึ้ง เป็นไง ล้มยังเป็นระเบียบครับ โอ้สุดยอด โอเค ดาบต่อไป Dirt Sword Dirt Sword อืม Sword อีกแล้ว โอเค นี่ ก็มี stick หนึ่งอัน แล้วก็ อะไร มอส มอส อะไรวะ stone moss stone นะครับ โอเค นี่ก็จะได้ Dirt Sword Dirt Sword อ่านผิดทุกรอบเลย มา โอเค มันทำอะไรได้วะ อันนี้ดาบนี้ ไม่เห็นมีฟังก์ชันอะไรขึ้นมา แค่เนี้ย แค่ตีมีหินออกเนี่ยนะ เดี๋ยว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  สักรอบดิ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย ไหน ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยว่ะ โอเค ดาบต่อไปครับนี่ ครับเป็น Jungle Sword ใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะ เออ Jungle Sword โอเค นี่ เป็นไงล่ะ โอเค นี่ครับ ก็ มันก็มีอะไรเกิดขึ้นวะ ไม่มีด้วยว่ะ อ๋อ ลืมกดข้างล่างแป๊บนึง เดี๋ยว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  อ่ะตัวเล็กเนี่ยแหละครับ มันมีอะไรพิเศษวะ Jungle โอ้ เหมือนกันเลย แต่ว่ามันต่ำว่ะ ใช่ป่ะ ดูดูดู โคตรต่ำ <laughs> แค่เนี้ย อือหือ กี่รอบจะตายวะเนี่ย อือหือ อือหือ แม่งไม่ตาย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไล่ฟันดีกว่า เอ อเออนี่ครับมาโอเคต่อไป ดาบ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 อะไรวะ นี่ครับ water sword นะครับ นี่ก็นี่ครับ water sword โอเค เอ้าทำไมมีลาวาอ๋อฝนตกแล้วครับนี่อันนี้เหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะเดี๋ยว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 ลองดูครับ มันไม่มีให้กดอะไรเนี่ยว่ะ หรือมันเอาไว้สู้กับพวก blast หรืออะไรป่ะ ใช่ป่ะ ไม่รู้ครับอ่ะเดี๋ยวลอง craft ต่อครับเป็น เป็นอะไรวะโอ Ocean Sword เหรอ นี่ Ocean Sword รู้สึกว่าจะมียิงปืนครับ ยิงน้ำนี่แบบนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บเลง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 ก็เอาไว้สู้กับ blast ก็ได้ครับที่มันเป็นมีไฟอ่ะเหมือนหมุนหมุนนะเออนั่นแหละเอาไว้ยิงเนี่ย เนี่ยยิงปืนใส่ครับปัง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 นะครับอ่ามันก็ตายได้ครับตายง่ายด้วยโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปฟันใกล้ๆครับโอเค อ่าผมก็ไม่ได้เตรียม spawn มันไว้เนาะ <laughs> เตรียมมาแต่ pig zombie โอ โอเคครับก็อ่ะ ผมคงจะรีวิวเท่านี้ครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับโอเคเดี๋ยวจะสอนลงครับก็ ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปนะครับก็โหลดกันได้ครับกดลิงก์ไปรอห้าวิครับอ่าแล้วก็จะมีสองลิงก์ครับก็อีกลิงก์หนึ่งเป็น mod อีกลิงก์หนึ่งเป็น texture pack เดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับบ๊ายบายโอเคครับก็นี่ถึงการลงนะครับวิธีการลงนะครับก็ให้โหลดนะครับสองไฟล์นี้มาครับนี่อันนี้นี่อันนี้เป็นไฟล์ mod อันนี้ก็เป็นไฟล์ texture pack ของ mod นะครับโอเคให้โหลดมาทั้งสองอันนะครับอ่าโหลดมาปั๊บ นี่ก็ออกไปเข้า Block Launcher ครับโอเค รอแป๊บครับอ่าเครื่องผมออกช้าๆหน่อย แรมหนึ่งจิกเองไม่ถึงจิกด้วยซ้ำโอ้โห ซี พี ยู สอง core โอเค นี่ครับก็ ให้กดตรงรูปนี้ครับประแจครับแต่ผมเรียกไขควงประแจนะครับอ่าโอเคแล้วก็กด Launcher Option นะครับ โอเคแล้วก็นี่ เห็นครับว่า Texture Pack ไหมนี่กดเปิดครับกดเปิดแล้วก็กดเข้าไปครับกด select เนี่ยครับข้างล่างทางขวานะครับอ่าแล้วก็หาไฟล์ Texture Pack ที่เราดาวน์โหลดมาครับก็อยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนี่ไฟล์จะชื่อว่า texture texture นะครับใช่ปะ texture texture โอเค นี่แล้วก็กดเปิดตรง enable mod P E script support นะครับโอเคกดเข้าไปครับ แล้วก็กด import นะครับกด local storage อันแรกเลยครับ โอเคหาไฟล์ดาวน์โหลดนะครับไปแฟ้มดาวน์โหลดนี่ก็จะมี ไฟล์ mod ที่ชื่อ elemental sword อะไรเอ้ย what sword sword ไม่ใช่ sword อีกอะ เออเดี๋ยวอ่านผิด <laughs> นี่ครับ elemental sword นะครับนี่ วี สี่ ครับโอเค นี่ครับโอเคกดออกเลยครับกด back กด back อ่า ตึ๊ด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  นี่อ่ะมาแล้ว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  นี่ครับก็นี่ตุ๊ดมาแล้วตุ๊ดตุ๊ด เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะ โอเคนี่ครับก็ จะทำให้เราใช้ดาบได้แล้วครับนี่อ่ะลองคราฟดูก็ได้ โอเคแป๊บนึง มาลองคราฟดูดาบนี้ไปเลยดูครับนี่ ยาฟูเนี่ยครับเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ยา โอ้ ยออ่าก็สำหรับวันนี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย